สวัสดีครับ วันนี้เช้าอยู่ที่สระใหญ่นะครับสายๆนะครับ9 โมงนะครับ อยู่ที่สระใหญ่นะครับ มาดูที่สระใหญ่นะครับ ตอนนี้เป็นอะไรบ้างนะครับ เริ่มทำแล้วนะครับ นี่ครับได้ ไฟดอกบัวนะครับ มาใหม่นะครับวันนี้ นะครับ สวยงามนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับร่มไม้นะครับปลูกดอกไม้นะครับ แบบนี้นะครับ บรรยากาศนะครับบรรยากาศนะครับดูดีๆครับ ที่สระใหญ่บ้านเรานะครับ ออกมานะครับที่กี้เป็นทาง เลนเดียวนะครับตอนนี้ขยายออกนะครับ ให้ สนามกว้างกว่าเดิมนะครับ ถนนวิ่งนะครับ ออกกำลังกายช่วงเย็นนะครับ ตอนค่ำนะครับ นะครับ บรรยากาศที่สระน้ำนะครับ ดูนะครับบรรยากาศดีนะครับ วันนี้ก็ พยางชมครับรอบสระใหญ่นะครับที่อำเภอกุยใหญ่นะครับอำเภอ ของเขานะครับบรรยากาศดีครับนี่ครับทำออกมาใหม่รอบ สระเลยนะครับนี่ครับ สวยๆนะครับ ออกมาใหม่นะครับดูนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับรอบสระใหญ่นะครับ มีป้ายนะครับงดใช้สนามชั่วคราวนะเพื่อการ โรคโควิด 2019 นะครับนี่ครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ นี่ก็ พายางนะครับบรรยากาศนะครับ สวยงามนะครับ ติดไฟดอกบัวนะครับ รอบสระนะครับสระใหญ่อำเภอบัวใหญ่ของเรานะครับ วันนี้ก็ สวยงามนะครับบรรยากาศดีๆนะครับ ปลูกดอกไม้ครับ ผมก็บ่รู้กันว่าต้นอิหยังนะครับ นี่ครับเป็นต้นเข็มนะครับ สวยๆนะครับ เป็นสระใหญ่นิดๆนะครับมีป่าหญ้านะครับ มีหญ้าด้วยนะครับ สวยๆ ตามท้องเรื่องนะครับดูนะครับ นะครับ ใหญ่นะครับ พาเดินชมนิดๆครับ นะครับแถวนั้นก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะครับ เป็นสนามเด็กเล่นนะครับดู บรรยากาศดีๆนะครับ เด็กเล่นนะครับ นี่ครับพายางชมรอบสระใหญ่จักรอบเนาะ ครับบรรยากาศดีๆนะครับนี่ก็ สวยงามอีกรูปแบบนะครับนะ พาเดินรอบสระใหญ่นะครับ ต้นหญ้า นะครับ สวย นั่งชมกันนะครับนี่ครับ นั่งชมรอบสระใหญ่นะครับสวยๆรอบสระใหญ่นะครับ บ้านเฮานะครับ สวยเลยครับบรรยากาศอยู่ ทะเลน้อยๆนะครับ อากาศร่มเย็นนะครับบรรยากาศนะครับ บ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อเปลี่ยนแปลงนะครับเบิ่งที่แรกก็กำลังปลูกนะครับเดี๋ยวนี้ก็ ปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับติดไฟสวยงามนะครับ นะครับ บรรยากาศดีนะครับ แบบว่าสวยๆร่มเย็นนะครับ โอ้โหติด นะครับรั้วกั้นด้วยนะครับทางโค้งนะที่สระใหญ่นะครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศร่มเย็นๆเลยนะครับ นะครับ ย่างชมนะครับ นะครับ สวย นะครับดูนะครับสวย กับบ่รู้กันนะครับ ย่างชมนะ สระใหญ่นะครับมีไฟสปอตโอ้มีอีกฝั่งนี้ด้วยนะครับไฟ นะครับมาติดนะครับ ไฟส่องสว่างนะครับสองเลนนะครับ แบ่งออกกำลังกายกันนะครับ บรรยากาศสระใหญ่นะครับที่อำเภอบัวใหญ่ของเรานะครับ ตรงนี้ก็ มานะครับงดนะครับ ตามนี้ครับโอ้ยสวย บรรยากาศที่ดีนะครับโอ้ มีป่าหญ้าด้วย นี่อย่าอะไรเอ่ย นะครับ สวย เป็นบทงานนะครับโอ้ ยังไงนะครับ นะครับที่สระใหญ่นะครับ มีไฟด้วยนู่นนะครับ ดูสวย บรรยากาศนะครับ นั่งชมกันนะครับ นี่ บรรยากาศดีๆนะครับนี่ สวย นะครับ อันตรายครับติดป้ายไว้ด้วยนะครับ นะครับ นะครับติดป้ายไว้ด้วยนะครับ ดูบรรยากาศดีๆที่สระใหญ่นะครับอ่านนะครับ นะครับบรรยากาศที่สระใหญ่ของเรานะ สวย งามตามท้องเรื่องเลย นะครับ บรรยากาศบนหลายนะครับ เราย่างชมวิวสักหน่อยล้อมสระใหญ่สักหน่อยนะครับ นะครับดู ไฟนะครับ ไม่ได้มาดู หลายเดือนแล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มทำนะครับตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อย ก็สวยงามนะครับ เพิ่มพื้นที่ออกกำลังกายอีกมีสะพาน รั้วครับต่อไปนะครับ บรรยากาศนะครับล้อมสระใหญ่นะครับ บ่รู้ว่าเป็นหยังนะครับเป็นสระนะครับ ชมบรรยากาศคนนั่ง นะครับ สวยๆสระใหญ่นะครับ อีกฝั่งร่มเย็นนะครับ บ่รู้นะครับ โอ้อีกฝั่งนะครับฝั่งนี้ก็สวยนะครับ เป็นทาง ไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศ นี่ครับโอ้งดนะครับดูป้ายนะครับ ที่สระใหญ่นะครับเขียนไว้งดใช้สนามชั่วคราวเพื่อความควบคุมโรคโควิด 2009 นะครับ เทศบาลเมืองบัวใหญ่นะครับ บรรยากาศดีๆครับ สระใหญ่นะครับโอ้ก็สวยนะครับ นี่รอบสระใหญ่ นะครับ นะครับสวยๆ ให้ชมนะครับไปย่างรอบนะครับ โอ้โหอีกแบบนะครับฝั่งนี้มีนะครับแต่ฝั่งนู้นไม่ เห็นมีนะครับสองฝั่งไม่เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้กับฝั่งนู้นนะครับสองฝั่งอันนี้ฝั่งตะวันตกนะครับ บรรยากาศนะครับ โจะเลยนะครับ บรรยากาศดีๆ นะครับ แซ่บๆนะครับนี่ก็สวย บรรยากาศนะครับอีกป้ายนะครับนี่ก็มีป้ายเขียนไว้นะครับ บรรยากาศนะครับรอบสระใหญ่ของเขานะครับ สวยนะครับเฮ็ดไฟดอกบัวรอบนะครับ นะครับตอนเย็นก็จะสวยนะครับเปิดไฟขึ้นนะครับรอบสระบัว ดอกละ2ไฟนะครับดอกบัวมีอยู่2ไฟนะครับจะสวยงามนะครับ รอบสระใหญ่นะครับ เดินนะครับ โจะเลยครับ ก็โอเคนะครับ นี่ก็ รอบสระใหญ่นะครับ มีทั้งหลายนะครับนี่ก็ เป็น นะครับเฮ็ดรั้ว รอบทางโค้งเมื่อกี้ไม่มีนะครับขอบคุณครับที่ทำให้นะครับขอเพื่อความสะดวกนะครับ ป้องกันนะครับรอบสระใหญ่นะครับ นะครับฟังนี้ครับ บ่เฮ็ดง่ายปานใดนะครับเฮ็ดของงามๆครับ ขยายออกอีกก็บ่ได้นะครับก็ส่ำนี้นะครับก็เพิ่มอีกน้อยๆนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ โอ้ปลาตัวใหญ่เว้ย นะครับ บรรยากาศ อันนี้ก็เป็นร้านขายหัวอาหารปลานะครับ ใครสนใจมาให้หัวอาหารปลาก็เชิญนะครับสระใหญ่นะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ บรรยากาศที่สระใหญ่นะครับ นะครับ โอ้ เพิ่นให้หัวอาหารปลาเว้ย นะครับ เพิ่นให้หัวอาหารปลานะครับที่สระใหญ่นะครับ บรรยากาศจะโจะรอบสระใหญ่นะครับ นะครับ นี่ก็ขายหัวอาหารปลานะครับ เดินไปชมวิวไปนะครับบรรยากาศ นะครับ โอ้ดูปลานะครับเพิ่นให้หัวอาหารปลานะครับ นะครับบรรยากาศนะครับรอบสระใหญ่ของเรานะครับ นะครับมีป้ายนะครับ อีกมุมมองนะครับ นะครับ ชมวิวกันนะครับเจอได้มุมนะครับจะมุมสวย ไม่รู้ นะครับ ก็ นั้นเป็นไทยนะครับ ได้มุมจักหน้อยสวยๆนะครับบรรยากาศกระจุวัดกัน นะครับดูนะครับนั่นจะนะครับ นะครับสวยๆบรรยากาศยามเช้า นะครับบรรยากาศนะครับ ดอกไม้ดอกบัวนะครับครับบรรยากาศ ไม่มีหยังหลายนะครับ นะครับมีดอกไม้ดอกบัวนะครับ สวยๆให้ชมนะครับโอ้สวยนะครับ นะครับ มันก็สวยๆกันนะครับ สวัสดีครับ เท่านี้ก่อนนะครับ สระใหญ่นะครับอำเภอบัวใหญ่ ของเรานะครับสระใหญ่อำเภอบัวใหญ่ของเรานะครับ ก็สวยงามนะครับทำเสร็จแล้วนะครับ บรรยากาศก็หรูๆสักหน่อยนะครับ นะครับ สวัสดีครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อมีคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม